สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่อีกที่หนึ่งนั่นคืออควาเรียม และจุดนี้ที่ท่านผู้อำนวยการได้บอกไว้ก็คือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คืออุโมงค์
อุโมงค์ปลาใต้น้ำครับ
อุโมงค์ปลาใต้น้ำน้องต้องพูดดังๆชัดๆแบบพี่เลยนะคะอุโมงค์ปลาใต้น้ำเป็นไฮไลท์มาตามกันไปดูเลยค่ะ
ได้เลยครับ เชิญเลยครับ
น้องอะไรเอ่ย
ชื่อเอฟครับ
น้องเอฟจะเป็นคนที่อธิบายรายละเอียดทั้งหมดคุณผู้ชมอ้าวเชิญเลยค่ะค่ะ
เชิญเลยครับ
อ่าทีม พี อาร์ ด้วยตามกันไปเลย ตามกันไปเลยเจอเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ มากับดิฉันปริชาตินี่โวยวายค่ะ
อ่า <laughs> อุโมงค์ปลาของเรานะครับยาวหนึ่งร้อยสามสิบสามเมตรนะครับ
ค่ะ โอ้โหสวยงามคุณผู้ชม
อุโมงค์ปลาแบ่งเป็นสองส่วนครับส่วนน้ำจืดและส่วนน้ำทะเลที่เชื่อมต่อกันนะครับสามารถเดินเป็นทางยาวได้เลยนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งอุโมงค์น้ำจืดไฮไลท์ของเราก็คือสามสายพันธุ์ที่เป็นที่สุดของโลกครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตามมาเลยนะครับ
ตามไปเลย ไปอย่างรวดเร็วค่ะ เพราะน้องๆที่ดูอยู่ ผู้ปกครองที่ดูอยู่นะคะ ที่นี่น่าสนใจมาก เหมือนเราอยู่ใน โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีปลาล้อมรอบโลกใต้น้ำค่ะ
โลก โลกใต้น้ำนะครับ นอกเหนือจากสามสายพันธุ์
ทะเลบนดอย
นอกเหนือจากสามสายพันธุ์ที่เป็นที่สุดของโลกแล้วนะครับเราก็รวบรวมสายพันธุ์ปลาต่างๆที่เป็นสายพันธุ์ปลาพื้นบ้านสายพันธุ์ปลาใกล้สูญพันธุ์นะครับก็รวมไว้ที่อุโมงค์ฝั่งน้ำจืด
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่นี่ที่เดียวนะครับ
อันนี้เป็นอุโมงค์น้ำจืดปลาน้ำจืดหมดเลยใช่ค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าปลาบึกกันดิ
อ่า ปลาบึกของน้ำจืดนะคะ เป็นพระเอกของที่นี่หรือเปล่า
ใช่ครับปลาบึกเป็นปลาหนังน้ำจืดนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลก
แพนไปให้ดูเจ้าเจ้าเจ้าพระเอกของของ
อควาเรียมของเรานะครับ
อควาเรียมนะคะหล่อแท้ ตัวเมียหรือตัวผู้ไม่รู้
<laughs> ปลา ปลาบึกจากลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ
อ๋อปลาหมึกจากลุ่มแม่น้ำโขงพี่เขากินกันได้เนาะ
ใช่ครับใช่อ่าตัวนี้เป็นปลากระเบนราหูแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเป็นปลากระเบนน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
บางคนก็เชื่อโชคลางเขาก็จะดูเรื่องปลากระเบนเนาะ
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์เดียวนะครับน้ำจืดปลากระเบนน้ำจืดสายพันธุ์เดียวที่เจอได้ในภูมิภาคอาเซียนของเราครับ
อ้าว ค่ะ ค่ะ ต้องที่นี่นะคะสวนสัตว์เชียงใหม่มาดูได้เลย อุโมงค์นี้อลังการจริงๆคุณผู้ชม
ปลากระโห้นะครับ
ปลากระโฮ
ปลาเทพามาด้วยกันเลย
ค่ะ ปลากระโฮปลาเทพาแต่ไม่มีปลาเก๋านะคะ
ปลาเก๋าเดี๋ยวเจอครับเดี๋ยวเจอปลาเก๋า
อ๋อปลาเก๋าเดี๋ยวเจอจริงๆปลาเก๋าก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นปลาช่อนยักษ์อเมซอน
ปลาช่อนยักษ์อเมซอนดิฉันเดินตามเร็วหน่อย โอ้โหเบลเลอร์เลย
ปลาช่อนยักษ์อเมซอนนอน
มาดูหัวนี่คุณผู้ชม
นอนอยู่ตรงนี้ครับ
นี่ไล่มาเหมือนงูเลยนะคะ นี่นี่หัวเขาค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก
ต่อเนื่องเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทะลุไปที่ฝั่งอุโมงค์น้ำทะเล
ค่ะ
ไปดูปลาเก๋ากัน
ไปดูปลาเก๋าที่เป็นปลานะคะ ไม่ใช่คน ค่ะ ตามน้องเข้าไปทั้งคู่เลยนะคะ เราจะไปฝั่งน้ำทะเลกันบ้าง เมื่อกี้น้ำจืดคุณผู้ชม ต้องระวัง เพราะว่าแถวนี้มันมีโซนที่เรียกว่าพื้นราบพื้นต่ำ โอ้โห สวยงามค่ะ
ในส่วนน้ำทะเลของเรานะครับ ก็จะแบ่งเป็นสามโซนย่อยๆ
ค่ะ
โซนนี้โซนแรกจะเป็นปลาสวยงามตามแนวปะการังขนาดเล็กนะครับมี
อืมแพนให้ดูนะคะ
ปลา จาระเม็ดไต้หวัน ปลาขี้ตังเบ็ดครีบเหลืองนะครับ
อือฮึอือฮึอือฮึ
ปลา สลิดใบ ลายขนุนนะครับ ปลาหูช้างนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงกระเป๋าเงินนางเงือก
โอ้โห ไหนคะ
กระเป๋าสตางค์นางเงือกนะครับ เป็นไข่ของปลาฉลามกบนะครับ
ตัวไหนอ่ะ
ติดอยู่กับ อ่ากิ่งของปะการัง
อ๋อเหรอ
ตรงนี้เลยนะครับ
นี่
ตรงนี้เลย
อ่า โอเค
อ่าเป็น เป็นถุงถุง
เขาเรียกอะไรนะ
กระเป๋าเงิน
กระเป๋านางเงือกต้องมา
กระเป๋านางเงือก ตัวของมันอยู่ด้านในนะครับ ปลาฉลามกบ
อ๋อ
นอนอยู่ด้านใน
อ่านอนอยู่หลับอยู่
ใช่ครับ สองตัวคู่กันตรงนั้นเลย
จำศีลอยู่นะคะ
และต่อมาก็จะเป็นปลาฉลามครีบดำ
ปลาฉลามครีบดำ
เป็นปลาฉลามขนาดเล็กที่ชอบรวมตัวกันเป็นฝูงครับ อ่า ว่ายน้ำวนเวียนอยู่รอบบริเวณเลย
บริเวณนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เราต้องกั้นไว้
อุโมงค์นี่ยาวเท่าไหร่นะคะ
หนึ่งร้อยสามสิบสามเมตร
หนึ่งร้อยสามสิบสามนี่คือส่วนของน้ำเค็ม
รวมกัน รวมกัน
รวมกันทั้งทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม
ใช่ครับ
ค่ะ คุณผู้ชม คุ้มค่ามากค่ะ กับการที่มาถ้าคุณพาบุตรหลานมาที่นี่ โอ้ตื่นตาตื่นใจฉันไม่ได้เข้าสวนสัตว์มานานที่นี่ต้องบอกว่าเป็นอลังการที่เราไม่ได้ชมกันมานาน อุโมงค์ใต้น้ำ ธรรมดาเราคงไม่สามารถเดินได้นะคะแต่นี่เขาจำลองมาไว้แล้วให้เราได้เดินอยู่ในใต้น้ำค่ะ
ปลาเก๋าครับ
นี่ค่ะปลาเก๋าปลาเก๋าที่เป็นปลา
เราตัวใหญ่มากนะครับ
ค่ะ อ่าทั้งหมดนี่คืออุโมงค์ใต้น้ำอควาเรียม
เต่าทะเล เต่าตะหนุนะครับ
เต่าทะเล เบลเลอร์เลย
เต่าตะหนุสองตัว ปลาหมอทะเลยักษ์ด้านนู้นด้านในก็จะมี
ปลาหมอทะเลเยอะค่อยๆแพนให้คุณผู้ชมได้ดู
ปลาเก๋าด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ